ส้มอะไรนะลูกเล็กๆพี่จี๊ดเรียกมันบอกกูพี่จี๊ด
เอาแค่นี้ก่อน
ว้ายอิมิเตะ
โอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมที่เล่นง่ายเราได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเกมนี้แล้วเกมนี้นะครับผมโบนัสแตกเยอะมากนะครับผมและเกมของเขาเนี่ยยังเล่นได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมหน้าตาเกมเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับเล่นง่ายแตกง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเกมนี้และใครสนใจเกมนี้ก็ add เข้าไปเลยนะครับผมที่ @maxx9 นะครับผมย้ำอีกทีนะครับ @maxx9 นะครับผมและใครที่อยากได้โบนัสฟรีๆนะครับผม 20% นะครับผมแค่บอกมาจากช่องผมนะครับอย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับผมเกมนี้โอเคไปรับชมคลิปกันต่อครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมนี่จะมาให้พวกไอนะครับผมไอตีแล้วก็ไอเจนนะครับรีวิวรถนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละคัน step อะไรแล้วแต่งอะไรไปบ้างนะครับ1 2 3ครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเจมดีนะ
อันนี้นะครับผมก็มีล้อทองนะครับแล้วก็
เป็นรถเดิมนะครับแล้วก็
ครับผมแล้วก็
ชุดสีเทานะ
ชุด
มีเอ็มสีฟ้ามาดู
ครับผม อันนี้ที่ผมคิดไว้ก็คือจะทำลูก
สีส้มแล้วก็ล้อโยโกนะครับ
โอ้ยเหมือน
59 นะครับ
แล้วก็
ตลาดสดยังไงไม่รู้
ปั๊มแบมโบ้ด้วยแถม
เอ้ย เอ้ยมาแถมอะไรวะ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JNT แล้วก็พี่ตีนะครับผมแล้วก็น้องไอ
สีครับผม
INT ครับ
นะครับแล้วก็ป้ามเป็นตากล้องให้ผมนะครับผมฮะ มันใส่บุหรี่ใส่
อะไร เฮ้ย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 
ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถแต่ละคันนะครับผมแต่ว่ารถผมเอาไว้ที่หลังไง
เอาเลยไอ้ก่อนเอาเลยไอ้ก่อน
เอารถไอก่อนแล้วพี่ทำอะไร
เบาะ
จะรีวิวแค่125ก่อนแล้ว Super Cub เอาไว้คลิปหน้าเพราะว่า Super Cub ทำใหม่แล้วนะครับผมอันนี้เกิน
เอามาดิเขียนมานี่ดิ
ในคลิปก่อนเดี๋ยวเอา
ชุบปะปีโมญญอง เคไปจุบเผา เฮ้ยกูเจ็บพี่นี่ไง
นี่ทุกคนมาแล้วนี่
กูจะเล่นมุกมึงมาแล้วมาแล้วอะไรเล่าพี่
ก็มารถไอ้ทำอะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ย
เพิ่งตื่น
วัน มันบอกว่าวันนี้มึงทำอะไรบ้าง
กูกินข้าวอาบน้ำถ่ายคลิปอะไรทั่วไปชีวิตประจำวันของกู
เริ่มที่ชุดหน้ามีอะไรบ้าง
ไม่เริ่มที่อันนี้ไอ้แรปใสเนี่ยซื้อมาจากไหน
แล้วใส่
บิ๊กซีเล็ก
บิ๊กซีเล็ก
อันนี้ชุดสีนะครับชุดสีผมสั่งมาใหม่
กูเขาก็รู้อยู่แล้วมันเป็นชุดสีพูดสิซื้อจากไหนสีอะไรเขาเรียกอะไร
ซื้อจากไหนบ้าง อันนี้สีอะไร
นี่สีส้มนะครับสีส้ม
มัน
มันดูธรรมดาส้มอะไร
ส้มอะไรอ่ะ
ส้มมาลี ส้มอะไร
ดูถีบ
ส้มอะไรอ่ะ
ส้มเช้ง
เฮ้ยพี่อย่าไปดึงดิพี่ โอ้โหเพิ่งแรปเมื่อกี้เอง
ส้มอะไรนะที่เป็นลูกเล็กๆกับพี่จิ๊ด
ส้มจี๊ด กูจะบอกว่าเมื่อกี้นี้ไอ้เจมมันบอกว่าส้มอะไรนะลูกเล็กๆพี่จี๊ดเรียกมันบอกกูพี่จี๊ด กูเลยบอกส้มจี๊ด
ปาทำดีๆเพื่อน
เอาแนวนี้
เดี๋ยวสปอนเซอร์ไปเข้า เอาดีๆหรือว่ากลับโทรศัพท์ดูกันเลยถ้ามันมีคอมเอามันยกคอมกลับทำไงเอาก็ประมาณนี้รถไอ้ก็จะเอาของพี่ตีมาใส่ก็คือล้อ
เฮ้ยฟังไม่ทันรู้เรื่องเลยขำงงไงงงไงมาบอกประมาณนี้ของกูฟังคนดูไม่ทันรู้เรื่องเลย บอกประมาณนี้
อ่ะมึงก็เล่าสิ มึงก็มาพูดสิว่ามี
พี่จี๊ดว่าไง
ก็คือ
อะไรบ้าง
พี่จี๊ด
คร่าวๆนะครับไอเอาของคนอื่นมาใส่หมด
สีเป็นของผมผมซื้อใหม่อ๋ออันนี้ส้มมุกอะไรวะพี่
แค่ชุดสีไง ปั๊บไอคือกระบอกโช้คอ่ะคนละแบบนะคืออันนี้กระบอกโช้คธรรมดาแต่ฝั่งเนี้ยเปลี่ยนเป็นกระบอกโช้คเชง
ใช่
เออ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกไล่น็อตนคมบางที่นะครับเอาของพี่ตีมา
อันนี้ก็คือรถผมนะครับผมทำไม่ได้ทำอะไรมาเลยซื้อมามันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคมาคันต่อไป
ซื้อมา 50,000 กว่าบาท
เจมา
อ๋อ
มันไม่มีอะไร
แต่ผมมีของแต่งอยู่ก็คือเป็นพวกน็อต
ไหนคืออะไร แล้วที่เว็บเสียกไหน
แบบนี้ซื้อมาจากเซเว่นครับ
อ๋อ
ที่แบบซื้อมาจากเซเว่น
เซเว่นไม่มีขาย
ที่ไหนบิ๊กซีเล็ก
บิ๊กเล็ก
อ๋อซื้อจากบิ๊กซีเล็กเท่านั้นนะครับต้องที่บ้านผมเท่านั้นที่อื่นไม่มีเราขายของ
ใช่ มัน ดูแบบไม่เหมือนคนรีวิวรถอะนะ <laughs> มันมาคุยกันเฉยๆอะ
แล้วอย่าไปทำตามคนอื่นดิ
เออมันเป็นสไตล์
ส่วนกระแสเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วไอ้นี่เขามาแทะไม้อะไรเนี่ย
step ของเรา
น็อตนคม
น็อตคม
น็อตนคมทั้งหมดเลย
ใช่
เอาเยี่ยมไกล
ไม่ใช่ใคร
มันจะได้ยินไหมนะ
มันได้หลายๆมุมเหมือนแบบเราเป็น
อ๋อ
production ไง
อ๋อ
อ๋อนี่
แบบ
กล้องหลายตัว
หลายๆมุม
ก็มีประมาณนี้นะแล้วคันนู้นเดี๋ยวคันนู้นไปรีวิวที่หลังเดี๋ยวผมรีวิวเองเพราะว่าเรามารีวิว125ก่อนเนี่ยเพราะว่านานแล้ว นี่ชุดหน้านะครับผมอันนี้เป็นชุดหน้าเดิมของเวฟ125นะครับผม
แล้วนี่ชุดอะไรเนี่ย
นี่อันเป็นชุดหน้าเดิมอันนี้
ไอ้อย่าลืมเปิดไมค์
เอาดิ
ในห้องอ่ะร้องเพลง
นี่ครับทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเป็นทรงแว้นนะครับทุกคนต้องมีนี่ก่อนอันดับแรกเอา นี่โอนิซุกะสภาพต้องเท่านี้แบบนี้เท่านั้น
ใช่สภาพ
แล้วถ้าเกิดสภาพใหม่ไม่ได้นี่พื้นต้องสามารถดึงออกมาได้
นี่ ไอ้เหี้ยเหมือนแม่งเหมือนโฟมที่ละมักหน้าเลย
ว่าเหมือนขนมอ่ะ
กินดิ
ของใครปะ
ของผมไหม
อ๋อเออนี่ทรงแว้นเต็มตัว
มันไม่ใส่มันกลับคืนเล่า
แล้วก็ใส่
เอาไว้กันแหละก็ยังไปถ่ายไปอีก เอาไปเฮีย เอายังเนี่ย
ยัง
เอาหนึ่งสองสามนี่
อ้าวบอกยัง1 2 3อะไรมา ไอ้เหี้ยคุณบอกยังมา1 2 3
เอ๊ะแล้วก็เป็นโชคเดิมนะครับผม
เอา
เอ้ยจะมาจับอะไรล่ะนี่หนึ่งสองสาม
กูบอก
ว่าคนดูเขาจะเล่นมุกกับเราได้ไหม
เขาขำอยู่อ่ะ 1 2 3
เออก็น่าจะขับเรา นี่แล้วก็เป็นอันนี้นี่
อันนี้คืออันไหนล่ะ
ดีดีพี่
อันนี้
เอาดีเยี่ยมก็มาอันนี้อ่ะ
ไม่ก็บอกมันนะว่าเอาดีๆไม่งงอะไรอ่ะ
นี่นะครับผมเป็นบูธนี่ให้ดูบูธเห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นนะ
ไหน
นี่บูธตรงนี้นี่เป็นบูธนี่ตรงนี้เป็นบูธนะครับผมของ125 ตรงรุ่นก็มันเป็นเวฟ125
บูธมีเอสด้วย
S เนี่ยก็ต้อง S ตามหลังนะ
อ๋อ
แล้วจบไปแล้วชุดนี้เราก็เป็นเพาธรรมดา
มึงก็เผาๆหน่อยดิปะ
แล้วเป็นน็อตนี่อันนี้ปั๊มนิชินนะครับผมงานเหมือนไม่ใช่งานแท้นะสายเบรกสวิปนะครับผมนี่สวยๆ
อันนี้บอกสวิปครีมอะ
ตาย นี่แล้วเป็นที่ ล้อนะครับผมขอบล้อเป็นขอบล้อ17นะครับผม
ล้อของอะไรเนี่ยวันพีชเหรอ
ใช่ของล้อวันพีชจริงนะเว้ย Limited Edition
เอาดิ
อุ้ยเล็บดำเกินอ่ะกูเห็นซูมอ่ะ
ล้อ เป็นล้อ Limited Edition นะครับผมแล้วก็เป็น
อะไรนะอิมิเตะ
<laughs> แล้วเป็นชุดสี
Mission
ไอ้ละขอดูรอยสักคุณเจนหน่อยนี
นะครับ เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับผม
่เป็นไงครับ อ๋อขอดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้
แล้วก็เป็นเดอะแก๊งทั้งหมด อันนี้ฝั่งนี้แค่นั้นผมจะรีวิวล้อ
อ๋อครับผม
<laughs> ก็เป็นชุดสีเดิมนะครับผมนี่
ครับผม
แล้วเป็นน็อตกุมมือนะครับผมนี่สองฝั่งเลย
กุมมือใครอ่ะ
มือกูนี่แหละกูกึ่งเองไอ้แล้วก็มาที่สเต็ปเครื่องนะครับผมเป็นสเต็ปเดิมนะครับผมยังไม่ได้ทำก็รอเป็น57ชักเดิมนะ
กูจะไปคุม
แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
ฮะช่างไม่ว่าง นี่ก็เป็นน็อตทั้งคันเลยน็อตเลสทั้งคันเลยมันนี้อันนี้ก็เบิกแข้งเบิกนะครับผึ่ง
ผึ่งไหน เรามาจับให้คนดูคอมเมนต์นะครับว่าคลิปนี้คุณเจมพูดผิดไปกี่รอบนะครับ
ท่อเดิมแต่ว่ายังไม่ได้ทำก็รอดูต่อไปเป็น story ของเรานะ story ของเราก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วนี่เอาไปนี่ไล่จากตรงนี้เลย เดี๋ยวใต้เครื่องก็มีนะครับผม เอาดูสิ เอ้ยผมเป็นสตาร์ทมือนะครับผมคันอื่นไม่มีนะในบ้านผมเป็นสตาร์ทมือคันเดียวนะนี่ดูชึ่งเดียวติด เอาแค่นี้ก่อน
ว้ายเครื่องเดิม ว้าย
นี่แล้วก็เป็นเบาะนะครับผมของเบาะฮาโรยนะครับผม บอกใครไม่รู้เดี๋ยวเรียกไว้ก่อนสปีดฮาโรย
เจ้าของบอกไม่เห็นนะ บอกกูจะเสียเลย
เอา
ใครอยากเป็นสปอนเซอร์เบาะเดิมให้ผมก็ทักเข้ามาได้นะครับผมที่
ขอ10 ใบขึ้นอ่ะ
10 ใบขึ้นนะนี่แล้วก็เป็นน็อตข้างหลังนะครับผมแล้วก็เป็นดัมเดิมแล้ว
พี่เจมส์ถ่ายหมาอยู่
ไอ้กล้วยไปไอ้ดูรีวิวด้วยโจ
กูเร็วรถ
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ของนาคมนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นหางปลาธรรมดานะครับผมแต่ว่าพวกน็อตเป็นของนาคมทั้งหมดเลยแล้วมาฝั่งนี้เดี๋ยวผมหันรถแป๊บนึงเพราะว่าเมื่อกี้เกิดเดินอีกแล้ว
ขี้นะขี้เกิด
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็มๆหน่อยเพราะว่าอันนี้ก็เบิกใหม่นี่อันนี้ก็เบิกใหม่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมข้างหน้าก็จะเป็นธรรมดาแล้วก็ผมจะเน้นแบบธรรมดานะครับผมจะเน้นแบบ ไม่ค่อยมีอะไรมากเยอะๆก็จะเน้นพวกน็อตมากกว่าเพราะว่ามันเด่นเนี่ยของมันเด่นนะครับผมนี่ก็เป็นพักเท้าเดิม อันนี้
ชุบป่ะใช่ไหม
ใช่ชุบครับผม
ชุบอะไรไอ้
ปั๊บอิน
ชุบปะบินอู้ช้าที่ผายเลยอ่ะ
โอ้ เว้ยแม่ง
ผมกำลังปั่นจักรยาน
กูรู้งี้ไอ้ตีมันรู้กูน่าหันไปหาไอ้ตี
นี่นะครับผมก็เป็นน็อตกึ่ง อันนี้กึ่งเขาเรียกอะไรนะ CNC นะครับผม เป็น CNC แล้วก็
อะกึ่งเนี่ย
มาไวเกินแล้วก็เป็นของเดิมทั้งหมดเลยประมาณนี้นี่แล้วก็เป็นโชคนะครับผม
โชคปลอมไหมครับ
ปลอมครับปลอมยอมรับเลยว่าปลอม
ทำไมใส่ของปลอม
เพราะว่าไม่มีตังค์แล้วครับผมก็ในบัญชีมันมี 30,000 ก็เบิกมา 30,000 ซื้อรถหมดเลยครับ
แล้วถ้าดูว่าผมขี้เกียจนะ
ไหนดูได้ล้อใช้อันนี้ป่ะลูกปืนรอบจัดไหม
นี่ ใช้ดูลื่นๆนี่
โอ้ไม่เหวี่ยงงั้นน่ะนั่น
ล้อยุ่งนะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากบอกรักผัว ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วก็
รีวิว
ไอ้กล้วยเอาไงดีวะแม่งพูดไปหลายรอบแล้ว
อันนี้อู่ผมกระลาดผมนี่กระลาดผมกับพี่ตี
อะไรชื่ออะไรกาลาดนะ NT กาลาด
NT กาลาดนะครับผมใครอยากเข้ามาก็ทำได้แต่ว่าทำเองนะครับผม
ใครอยากเข้ามาก็ทำได้ เข้ามากูจะทำอย่างเดียวทำอะไรไม่รู้
นี่ซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ครับนี่
แล้วไหนมึงบอกว่า
ซุปเปอร์ครับ
ไอ้เหี้ยนี่บอกจะเป็นรีวิวรอบต่อไป
เดี๋ยวรีวิวเองคันนี้
คลิปนี้ขอ1ไลค์ ถึง1ไลค์เดี๋ยวรีวิวซุปเปอร์ครับ
เฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้ต้องคนละ1ไลค์
ไม่1ไลค์พอ
นี่แอร์ทำอะไรเนี่ย
เรื่องของกู
อ๋อ ไม่ถ่ายแล้วก็มีประมาณนี้ทุกคนใครชอบก็ยืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องตีนะครับผม
ต้องจริงเปล่า
ช่องพี่ตีก็ช่องไอไอแล้วก็ช่องนนทวัฒน์ NT นะครับผม
ช่องไหนตรงไหน
ฝากถึงคลิปนี้ด้วยนะใครทำช่องปลอมมาขอให้มึงเจริญนะ
เฮ้ยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจมส์ด้วยละครับผม ก็มีประมาณนี้นะไฟหน้าเปิดติดนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูไฟหน้าเปิดติดด้วยนี
ไอ้เหี้ย
่
เฮ้ยมันโดนรถกู
เอารถกูเหมือนกันไร
ตรงไหน
ก็มีประมาณนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจมส์ด้วย กดติดตามช่องทุกคนในบ้านเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งพัทยาฝั่ง
ไอ้เจมส์อย่าไปอีกอย่าไปไกลมันเท่
ไอ้กล้วยเตะอีกอะ
อะไรอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องทุกคนเลยนะครับผมในบ้านนี้นะครับผม NT กาลาดเจอกันนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย กดติดตามให้ถึง1 ล้าน subscriber
ไปกัน
ไปกันมันไม่ถ่ายหรอกไอ้ที่เดี๋ยวถ่ายหมา
ไอ้กล้วยมึงออกอย่าง
โอเคตัดเลยตัดเลยไม่ขี้เกียจแล้วบ๊ายบาย
กล้วยไม่มีใส่เสียเหี้ยมาอยู่เลยในที่ ควาย